สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThankZaKi ครับเพื่อนๆเพื่อนๆวันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องความฟิตของนักเตะนะว่าเราจะรักษาความฟิตของนักเตะเนี่ยไว้ได้อย่างไรครับเพื่อนๆความฟิตของนักเตะเนี่ยนะครับเพื่อนๆต้องรู้จักสองคำนี้ก่อนนั่นก็คือทางด้านของ fitness และ sharpness นะครับ fitness เนี่ยนะครับจะเป็นรูปสายฟ้าแบบนี้นะครับส่วน sharpness เนี่ยจะเป็นรูปเพชรแล้วสองค่านี้เนี่ยมันคืออะไรนะครับความฟิตเนี่ยก็ตรงตัวเลยครับนะพวกฟิตเนสเนี่ยก็คือแบบเวลาที่เราเล่นเนี่ยนะครับนักเตะคนไหนที่ค่า stamina น้อยนะครับก็จะวิ่งได้น้อยนะครับพอเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับค่า status เนี่ยมันก็จะลดลงลดลงลดลงไปเรื่อยๆนักเตะคนนั้นก็จะแบบไม่กระฉับกระเฉงเหมือนเดิมนะครับเนาะอ่านั่นคือความฟิตนะครับซึ่งถ้าเกิดนักเตะฟิตอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะครับพลังก็จะแบบเต็มอยู่ตลอดเวลาเพื่อนๆวิ่งได้แบบเต็มเกมนะครับต่อมานะครับ sharpness นะครับคืออะไรครับก็คือค่าความแข็งแกร่งของร่างกายเพื่อนๆนะค่าความแข็งแกร่งของร่างกายนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดว่า sharpness เนี่ยนะครับเต็มนะครับเนาะสีเขียวเวลาที่ลงสนามเนี่ยนะครับค่า status เนี่ยก็จะโดนแบบบวกเพิ่มไปนิดนึงนะครับถ้าเกิดเป็นสีเหลืองอันนี้เฉยๆถ้าเกิดเป็นสีส้มนะครับค่า status ก็จะลดลดลงนะครับหรือถ้าเกิดเป็นสีแดงอาจจะ status ก็จะแบบลดลงไปเยอะเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นค่า finishing เนี่ยอาจจะแบบเต็มร้อยใช่ไหมถ้าเกิดเป็นสีเขียวอาจจะเป็นร้อยสองถ้าเกิดเป็นสีเหลืองก็เฉยๆถ้าเกิดเป็นสีส้มนะครับก็จะแบบเหลือประมาณแบบเก้าสิบเจ็ดถ้าเป็นสีแดงอาจจะเหลือประมาณเก้าสิบสองอันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพเฉยๆนะเพื่อนๆในการเรียกความฟิตในแต่ละแมตช์เนี่ยนะครับเราก็ต้อง balance ค่าสองค่านี้ให้ได้วิธีการเป็นยังไงนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยเพื่อนๆต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับเนาะว่าใน ฟีฟ่า ยี่สิบสาม เนี่ยนะครับการรักษาค่า sharpness เนี่ยนะครับคือการที่เราเนี่ยเลือกที่จะฝึกซ้อมหรือเอานักเตะลงไปในสนามแต่การฝึกซ้อมในภาคนี้ เอฟ ซี ยี่สิบสี่ เนี่ยมันจะไม่เพิ่มค่า sharpness ใดๆทั้งสิ้นแต่มันจะเกี่ยวข้องกับ Play Style เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องฝึกซ้อมก็ได้นะครับเนาะไม่ต้องมาที่ Training Session เมื่อกี้นะครับการที่เราจะรักษาค่า Sharpness และ Fitness ได้ให้เรามาที่ Training Plan นะครับผมจะแนะนำอย่างนี้เพื่อนๆนะคือนักเตะที่อยู่ในสนามเนี่ยนะครับนักเตะที่อยู่ในสนามเนี่ยนะครับให้เราเลือกเป็น balance ให้หมดนะครับ นี่นะครับเลือกเป็น balance ให้หมด นะครับ เลือกเป็น balance ให้หมดเลยนะครับทำไมต้องเป็น balance นะครับต้องอธิบายอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเลื่อนมาทางซ้ายเนี่ยนะครับ เอาอ่า all out performance เนี่ยนะครับจะเป็นการที่เราเนี่ยนะครับให้นักเตะเนี่ยนะครับเร่งฟื้นฟูนะครับ sharpness นะครับเร่งฟื้นฟู sharpness นะครับถ้าเกิดเราปรับมาทางขวานะครับนะ all out energy อันนี้เนี่ยให้เร่งฟื้นฟู fitness ซึ่งเหตุผลที่ผมปรับไว้ตรงกลางเนี่ยเป็นเพราะว่าอะไรครับเป็นเพราะว่านักเตะตัวจริงสิบเอ็ดคนเนี่ย ลงสนามค่อนข้างที่จะบ่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเนี่ยนะครับปรับเป็น balance ไว้เนี่ยจะดีที่สุดนะเพื่อนๆนะเพราะว่า สิบเอ็ด ตัวนี้เนี่ยลงสนามบ่อย ต่อไปครับ substitute นะครับ substitute เนี่ยนะครับนะเป็นตัวสำรองที่เปลี่ยนตอนที่อยู่ในเกมนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวสำรอง substitute เนี่ยก็จะเปลี่ยนค่อนข้างบ่อยนะเปลี่ยนตัวค่อนข้างบ่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะปรับไว้เป็นที่ performance focus นะครับเนาะปรับไว้ที่ performance focus นะครับ เพื่ออะไรครับ เพราะว่านักเตะตัวสำรองเหล่านี้เนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าไม่ได้เริ่มต้นที่ตัวจริงไง ทีนี้เนี่ยค่าฟิตเนสเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงอยู่แล้วเพื่อนๆ แต่ว่าค่า sharpness เนี่ยสินะค่า sharpness เนี่ยสิจะเป็นปัญหาเนาะดังนั้นเนี่ยเราก็เลยแบบปรับมาที่ performance นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น reserve เพื่อนๆ reserve เนี่ยคือสำรองในสำรองนะครับเนาะ reserve เนี่ยผมจะปรับเป็น all out performance ให้หมดนะครับนะปรับเป็น all out performance ให้หมดนะครับนี่นะครับเนาะแต่ถ้าเกิดว่าตัวไหนที่แบบเราสลับบ่อยอะนะครับนะสลับบ่อยเนี่ยผมก็จะคงไว้ที่ performance focus นะครับแต่ตัวไหนที่ไม่ค่อยเอาลงนะส่วนใหญ่จะปรับเป็น all out performance หมดเลยนะครับคราวนี้มันจะเกิดเคสอย่างนี้ขึ้นอีกเพื่อนๆ ก็คือเกิดใครเล่นแบบยังอยู่ในช่วงลุ้นนะลุ้นแชมป์ทุกถ้วยอะไรอย่างนี้เนี่ยมันจะเตะถี่มากๆเลย ซึ่งการเตะถี่เนี่ยมันก็จะมีเวลาพักแบบ สอง วันนะสองวันเตะหนึ่งครั้ง หรือ สาม วันเตะหนึ่งครั้ง มันจะเตะถี่มากๆเลยถูกไหมถ้าเตะถี่มากๆเลยเนี่ยนะครับผมแนะนำอย่างนี้ ผมแนะนำวิธีแก้ปัญหาคืออะไรครับ วิธีแก้ปัญหาก็คือ เวลาที่เราเล่นชุดตัวจริง สิบเอ็ด คนไปแล้วเนี่ยนะครับเล่นชุดตัวจริง สิบเอ็ด คนไปแล้วเนี่ยพอเราเล่นจบแมตช์นั้นปุ๊บเราต้องเข้ามาปรับเป็น all out energy ให้หมดทุกคนเลยนะครับปรับให้หมดทุกคนเลยใน สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้เราเนี่ยนะครับเนาะรักษาความฟิตไว้นะครับเนี่ยพอเราแข่งสมมติว่าผมเจอแมตช์ที่มีเวลาพักแค่ สอง วันเท่านั้นอืมตอนนี้นี่นี่นี่ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยวันที่ หนึ่ง เจอ Nottingham Forest นะครับวันที่ สี่ เจอ Brighton ก่อนที่ผมจะเริ่มเกมนะครับนะก่อนที่ผมจะเริ่มเกม หรือหลังจากที่ผมแข่งเสร็จเนี่ยนะครับผมก็จะมาปรับนะเพื่อรักษาความฟิตนะครับนะปรับเพื่อรักษาความฟิตในวันที่หนึ่งอ่านะครับพอมาวันที่สี่เนี่ยพอผมแข่งนัดไบรตันจบเสร็จแล้วเนี่ยผมค่อยปรับมาเป็น balance เหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือพอวันที่หนึ่งใช่ไหมวันที่หนึ่งเนี่ยพอแข่งจบปุ๊บกับ Nottingham Forest หรือก่อนแข่งก็ได้เรามาปรับเป็น all out energy นะครับนะให้หมดทั้ง สิบเอ็ด ตัวเลยนะครับเพื่อเก็บรักษาความฟิตไว้นะครับเนาะและพอแข่งกับไบรตันจบเรียบร้อยแล้วเราค่อยมาปรับเป็น balance นะครับถ้าอย่างนี้เนี่ยนะครับเนาะก็จะช่วยเพิ่มเรื่องค่าความฟิตได้สักนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับกับอีกอันนึงนะครับก็คือการที่เราเนี่ยนะครับเนาะเวลาที่เราเล่นในเกมเนี่ยเราพยายามวิ่งให้มันน้อยๆนะครับแล้วก็นาทีที่แบบนะหกสิบ เจ็ดสิบเนี่ยเราก็เอาตัวสำรองเนี่ยเปลี่ยน ลงไปในเกมสัก ห้า คนเลยนะ เพื่อ save ความฟิตของนักเตะตัวจริงเพื่อนๆ นี่คือวิธีการแก้ไขปัญหาในการที่นักเตะของเราเนี่ยนะครับเตะถี่กันเกินไปนะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งครับก็คือการเอานักเตะสำรองในสำรองเนี่ยลงบ่อยๆเออในช่วงที่มันเตะทีๆไม่งั้นเนี่ยนะครับเราจะรักษาค่าฟิตเนสไม่ได้เลยฮะเพื่อนๆนะเราจะรักษาค่าฟิตเนสไม่ได้เลยครับสำหรับนักเตะตัวจริงเนาะเราก็ต้องบริหารทีมกันนิดนึงนะครับเนาะว่าเอ๊ะแมตช์นี้เนี่ยเราพอจะพักตัวจริงได้ไหมนะยกตัวอย่างเช่นเอ๊ะเดี๋ยวเราไปเจอกับ Nottingham Forest Nottingham Forest ไม่ค่อยเก่งนี่หว่าอ่ะแมตช์ Nottingham Forest เราก็พักอเดเยมี่ไปเสียนะเอาเอาอเดเยมี่เนี่ยไปลงสำรอง แล้วก็เอาเวเปอร์ซึ่งเป็นกองหน้าอีกคนนึงเนี่ยมาลงนะครับ และพอนัดไบรตันเนี่ยอเดเยมี่ก็จะได้ฟิตไงนะแล้วก็ไม่ต้องมานั่งปรับ balance เป็น all out energy อยู่นะครับเนาะบางคนขี้เกียจปรับไงเหมือนผมเนี่ยผมขี้เกียจปรับนะผมก็จะแบบเอ๊ะนัดแรกเนี่ยไม่ค่อยสำคัญนี่หว่าผมก็จะแบบโอเคเอานักเตะสำรองลงให้หมดเลยนะแล้วเอานักเตะตัวจริงไปลงแมตช์สำคัญ แต่ถ้าเกิดมันสำคัญทั้งสองแมตช์ก็ต้องใช้ สอง วิธีที่ผมได้กล่าวไปเนาะมาปรับให้เป็น all out energy และเอาสำรองลงในนาทีที่ประมาณ ห้าสิบ หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ นะเพื่อรักษาความฟิตเพื่อนๆ การรักษาความฟิตเนี่ยก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆชอบกันครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆอยากจะสนับสนุนครับทางช่องมีฟีเจอร์ Super Thanks และฟีเจอร์สมัครสมาชิกเพื่อนๆสามารถสนับสนุนผ่าน สอง ช่องทางนี้ได้ครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรครับฝากเพื่อนๆติดตามไว้เลยครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับเพื่อนๆสวัสดีครับ